สบายดี
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง FC ทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องครีมคิวดก 19
สาวจืด 21
ช่องใดนะ ช่องคอด
สาวจืด 21 เนาะ
ฝากไปติดตามเพิ่นได้เด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮามีเมนูเด็ดนะพี่น้อง แม่ยายคันใจดีเพิ่นมอบเป็ดให้ตัวหนึ่ง มื้อนี้ครีมสิมาเฮ็ดเลือดแปงเป็ดนะพี่น้องเนาะ แม่ยายคันเพิ่นใจดี อันแบบเงินเดือนสาวจืดออกนะพี่น้อง เดือนแรกเพิ่นกะให้เป็ดตัวหนึ่ง แล้วกะเฮ็ดเพื่อเจือดลาบห่านบ่
ลาบห่านดีแต่เฮามีสัตว์เลี้ยงพี่น้อง
เพราะว่า
เลยว่ายกเว้นให้ตัวคนละโตเลย
เพิ่นเลี้ยงห่าน ไก่งวง เป็ด ไก่พี่น้อง หลาย หลายแฮงเนาะ เพิ่นสาวจืดเดียว ก็บ่หลายเนาะจืด พอได้กินเนาะจืด
พอได้กินพี่น้อง
ยามลงนาเด้พี่น้อง พอบ่ได้ซื้อเขาเจ้าเนาะ มื้อนี้กะแม่ยายคันเพิ่นกะ ตัวอยากเฮ็ดหยังกะเฮ็ดเลยนะ ครีมสิเอาเป็ดตัวหนึ่งแล้วก็เฮ็ดเลือดแปงเป็ดเนาะ มาลุ้นว่ามันสิกล้ามอยู่บ่พี่น้อง ครีมสิมากัด
เพราะว่า
หมากพริกกะปิให้เบิ่งเนาะมื้อนี้
บ่กล้ามเนาะพี่น้อง
คนเฮ็ดบ่เป็นก็บ่กล้าม พี่น้องเคยเฮ็ดบ่พี่น้อง บอกให้เด้อว่า เขาเจ้าเอิ้นเอาเลือดมันนะพี่น้อง ครีมสิบ่ถ่ายเบิ่งเนาะ เอาแบบ 3 ส่วน 4 4 ส่วน 5 อิหยังนี่แหละ
น้ำปลา
แต่ก็ตามเป็ดนะพี่น้อง เป็ดผู้ เป็ดผู้ เป็ดแม่นะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดเลือดแปงเป็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ โชว์ฝีมือสาวครีมคิวดก 19 แล้วพี่น้อง ฝากติดตามให้เด้อ เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ สาวจืดนำเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกันเลย แต่ว่าบ่ได้ตอนขานะ ตอนเอา ตอนขากับตอนเอาเลือดเนาะ บ่ให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เพราะว่าย้านมันติดลิขสิทธิ์นี่ก็เลือดเข้าหลาย ย้านมันติดลิขสิทธิ์ แล้วมันสิลงบ่ได้เนาะพี่น้อง สร้างรายได้บ่ได้ แต่พี่น้องเบิ่งได้อยู่ แต่ว่ามันสิบ่ได้นำเฮา บ่ได้เงินเนาะ ความหมาย ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง เอาตัวไหนเจือ พี่น้อง <laughs> พี่ไงน้อง พ่อแม่พี่น้องเนี่ย ห่าน เออ ว่าแม่น แม่นบ่ห่านน่ะ ห่าน ไก่งวง พอได้กินเด้อพี่น้อง เลี้ยงพอได้กินเนาะ แม่ยายคันเอาไปให้เลี้ยงสองตัวสิเลาะอยู่บัดในเฮือนนะ มีเรื่องกะฝนตกห่ำ ไก่งวงไปเคยเห็นพี่น้อง เอาตัวใดเจือด เลือดเตอจ้าข่อยโลด สิบ่อันนี้ให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ ไก่งวงเพิ่นน่ะ ใส่ อันเด้
เด้ ตัวนี้ขี้ ตัวนี้
พี่น้อง มื้อนี้สิเข้าสวนแม่จืดเด้อ มาทัวร์สวนเพิ่น สิเก็บผักหอมเสริมนะพี่น้อง หมากพริกดิบไปกัดกับพริกกินกับเลือดแปงเป็ดเนาะ แล้วก็ผักเอาหัวสิไคร้เนาะพี่น้อง มีครบสูตรเด้อสวนเพิ่น
ไปทางพี้ ทางพี้
ลักห่านลักไก่ แม่เต้นอยู่พี่น้อง หอมสลีผักหนอก โอ้
เออ
เด้อ
เอาโลด
พี่น้องเอาเบิ่งหุ่นเพิ่นน่ะ เสียตักตักอยู่
คือคนปลูก ผักหอมเสริมน้ำท่วมครีม เด้นี่แหละ น้ำท่วม
น้ำท่วมวะ น้ำท่วมก็เอาติ หอมเสริม เก็บผักเด้อพี่น้อง ไปใส่เนาะ ใส่เลือดแปง
อย่าว่าได้พ้นจีตวงมือแรงนะ
ใครบ่เคยกินนะมากินเด้อพี่น้องแซ่บสุด เดี๋ยวคลิปสิบอกสูตรนะ วันนี้ปลาไปซื้อที่ดินให้พี่น้อง
พ้นหนีไปเลยพี่น้อง ห้ามกันบ่ได้
พี่น้องเก็บผักเด้อ ล้างผักมีอย่าจืดเด้อ ทางดักเป็ดทางรักผักหอมเนาะ ผักกะน้ำท่วมพี่น้อง เออ มันรู้เพื่อนเพิ่นนี่ เอาดินมาถมอยู่ในปลูกผักเนี่ย
สั่งมาถมให้แน่
ถ่ายบรรยากาศด้วยเจ้
พี่น้อง
เดี๋ยวสิไปหาเบิ่งหมากหุ่งเนาะ
เขียวทุกอย่างในสวนน่ะ
พ่อจีนะ เป็ดกับตัวใหญ่นะ ผู้ที่กินพี่น้องนะ โซดาอันมันบ่เขาขอเพิ่นว่า มีสันว่ะ เดี๋ยวสิไปเบิ่ง เอาของพริกมาเจือ เจือมันบ่แก่ตัวนี้เจือ
อายุนอกก็ได้
พี่น้องได้หมากหุ่งนะ ตะนาแห้งในหมากหุ่งนะ
สีมือสดจืน 21
เฮ้ยนะ
อันนี้เห็นบ่พี่น้อง ปลูกกกเดียวได้สามง่า
นี่นะ ตัวนี้นะ ตัวนี้
นี่
เจือ ตัวนี้นะมันตำนี่
คือคนเลยพี่น้อง
เบิ่งหมากดู เนี่ย มาพี่ อุ้ย เจ๊ลองบัวมาเจือ
เขาจะมาเก็บไปแล้วรอบหนึ่ง
นะสิมาขอทาน มา มาเก็บหมากพริกสิเจ๊ มีเบิดหมากสาลี บักอ้อย อ้อยแอะ สาลี คั่วเผือกค่ะ เก็บมาเก็บอันนี้เด้อพี่น้อง เก็บหมากพริกดิบ เก็บแล้วจุ่มลงพริกนะ เอาเด้อ สิเก็บเอาเด้อ มีใครโทรมา เก็บหมากพริกดิบพี่น้อง ขาโกโก้ของสูงเลยนะ สิเอาเบิดอะ ต้องอ่อนพริกสิกัดจนเบิดนี่
กัดบ่เบิดไหมได้
ไม้บ่พี่น้อง บุฟเฟ่ต์บักพริก บุฟเฟ่ต์บักพริก
สวัสดีครับ จ้าแม่ จ้าแม่
โอ้ เก็บมาแล้ว พอละ กินได้เลย
เอากอตัวนั้นก็ได้ มันจะใหญ่
โอ้ย ไข่บ่พี่น้อง โอ้ย ที่ไข่อยู่สวนไหนก็มี แต่ว่าบ่ได้เอาเนาะ มาเอาสวนนี้
สวนหน้าฮักกะปลูกใหม่พี่น้อง เลยบ่อยากให้เก็บ ตัวนี้ฮักปลูกแต่เฮิงแล้วเนาะพี่น้อง
ไข่ คนโตสูงเยอะ
ฮะ ว่าจึงไข่งามงาม
นี่ก็งามเบิดสวนพี่น้อง เตือน
ฮะ
มีอันสูตรปลูกอะ ปลูกผัก
มี เอาคนงามปลูก
งาม ฮักเอาเด้อพี่น้อง อยากแพร่พันธุ์เนาะ
คันแม่นเฮาดึงเบิดหากมันแล้วมันสิบ่เกิดใหม่เนาะพี่น้อง คันเฮาหาหักเอาแต่หัวมันแล้วมันสิป่งใหม่ เพราะว่ามันยังมีหากมันอยู่ทางลุ่ม <laughs> ดึงบ่ได้บ่ต้องเอาหัวเด้อ
พี่น้อง มีคนมักอยู่บ่ คนมักหนึ่งบอกนี่เด้อ
กันยา
กันยาไม่ไหวเลย เอาสามหัว
โอ้ พี่น้องเอ้ย ดึงสนิทก็บ่ได้ บ่กินเลยแบบนี้นะ
บ่ได้ ได้กินอ่ะ ใส่เต็มมา ไป พอ
ไป
พี่น้อง ได้แหละ ไป ว่าสิไข่มาแล้วพี่น้อง
ใส่
ใส่อัน
ซอยลวกแล้วมันบ่กินกะยาเนาะ
โอเค
จังไว้
สิขัวบ่
พี่เอาลวก เอาลวก
ต้องว่าสิไข่เด้อพี่น้องเด้อ มันสิกานอยู่บ่เนาะ ยาไปสองโล 3 โลแล้ว
แม่มันคือว่าตัวเนาะ ตัวสีงาม
จะกัน 100 โล 100 ปลายโลจ้ะ
63 ไม่ใช่เรื่องอย่าหัวนะ สนีอยู่ในแขวได้
เลี้ยงได้ไป 40
ไม่ใช่ขี้ก็แต่ละวะ
ขี้ 78
ใหญ่กว่าไม่ใช่
สิ่งหมุน หมุนกลับสองรอบ
อันปานก็ผวง เสียงก็จะเลี้ยงไก่ ยางน้ำกลนกัน
บ่ บ่ต้องอยากได้ไก่พี่น้อง
ยางน้ำกลน
ไปขายละ 10 ล้านบาท อันไปสอให้ยูทูบเขาจะขายไก่
ปานทองได้
ได้เงามาแล้ว 10 ล้านบาท เขาจะขายไก่นี้ไก่ตี
มีแต่เซฟกระทะใหม่
ที่จะกินอยู่เลยแปลงนะ
บ่
อดใจใช่ไหม
กินสัตว์ปีกบ่ได้
ท่านมาบอกดู
ฮันเด้ เอามาแล้ว
น้ำซอสครีม
เบิ่งบ่เอานี่ไปให้อีก
ฮะ
เอามานี่
เออ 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 ซอยก่อนนะ ตารถน่ะ ซอยว่าสิไข่ อ้าว ขาเพชรกระด้างอะดิ พี่น้อง หมากถั่วดิน หมากพริก หัวสิไข่ ซอย ผักหอมเสริมเนาะ ใส่ผักหอมหน่อยก็ได้เนาะ นี่ แนวสิใส่นะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้อง เป็ดน้อยเนาะ ได้สามีเนาะสีมันเนาะแต่กระดูกนะสิไปปีกอันนี้คือคนบัวเด้อพี่น้อง ลกออกมันออกยากเนาะเพราะว่าเป็ดฮักอันนี้ว่าสักคัน นี่
เจ๊น่าก็เป็นสาว
อันฮักขั่วฮักขาแล้วก็อันนั้น ลวกน้ำแล้วลวกคนออกเนาะพี่น้องแล้วก็มาปีกมาย่างอีกแล้วก็เลยเอาสีมันเนาะกระดูกพวกใส่พวกตับ <laughs> เอาไปอันปีก น่าสิปีกอีกเนาะปีกต่างหากกระดูกมันนะ แล้วก็แหน เดี๋ยวสิมาซอยเด้อพี่น้องเด้อสิมาซอยสีด ให้เป็นตอนหน่อยๆเนาะ พี่น้องมาซอยเด้อ
เจ้านายจังซวย
สักคันกับซอยมันยังขี้กับสิซอยพี่น้อง สีมันสิได้ประมาณนี้แล้วก็นำไปขัวเนาะขัวให้มันสุกพี่น้องแล้วก็ปรุงแต่ก็ฮะเลือดนะฮะเอาเลือดเดี๋ยวสิทายให้เบิ่งเนาะ นี่ แซ่บเด้อพี่น้อง
ถ้าละเอียดสับแสบเลยอะ
อ้าวเฮ็ดกินเลยฮะ น้องครีมลงมือเองเลย อีหล่าเออ อยากจะกินอยู่บ่ เนี้ย ซอยสีมันเด้อพี่น้องสีหนังมันเนาะ ขออนุญาตนั่งแบบเฉยๆเด้อพี่น้อง อีไผ่มันเต็มแล้วมัน
กี่ไผ่ไม่เรื่องจองคนเดียวเลย
ตา
เอียง
นอนเอาแรง
<laughs>
คือเด้อละกำแพง
นะพี่น้อง
ยังสิแปลง
หลายคนเห็นซอยกันเนาะ
สู้ฝัน
จนคำนี่ก็ดี หลายขั้นตอนนะพี่น้อง
ใช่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 
ในคันแห่งขาวว่าหน่อยเพิ่นได้จำ ตกเลยเจือ แล้วนี่ พ่อใหญ่พวงยางไปยางมาใส่แน่
รอลากดิน
อู้พ้นมาเลยคืนนี้พ้นโตกบอกว่าซื่อเนาะซื่อแล้วว่าเนี่ย
ว่านี่ตอนกลางเว้น
น้ำท่วมเลยเกือบเขาเหือนกัน
รวมใช่
ที่พวกรอลากดินเหรอวะ
พอจะพวกนี่ตะกี้ว่าลายขาหัว จะร้องหรอ
จ้า
พี่น้องซอยนางมาเนาะอันนี้ซอยเนาะ นี่แต่เสียงผ่านเด้อพี่น้อง
แล้วก็ถือข้างนอกอยู่แม่เรื่องกับจัดการกระดูกอยู่เทิงพี่น้อง
คนหนึ่งก็ไปไล่ใส่เนาะคนหนึ่งก็มาอ่านซอยพักแน่
อีกคนหนึ่งก็นั่งเบิงอีกคนหนึ่งก็ยืนเบิงเนาะพี่น้อง
อันนี้ หนังมันเนาะหนังเป็ด บ่แม่นหนังมัน
หนังมันอยู่เพราะว่ามันมีน้ำมัน
เอออีหลาเมียของเพลงบ่ พี่น้องซอยก่อนนะ
นี่กระเทียมเหรอ
เป็นอย่างคนบัว
อยู่เถิง
เดี๋ยวมัดเลยบ่ ไหวบ่ขาด่ะ
อะไรเลยว่ามันเห็น
เดี๋ยวได้พี่น้องซอยคนเดียวไงปวดคอ
ซ้ำอ้อย
ปวดแขนได้สิล่ะ เป็ดกับสีลายๆเป็ดตัวหน่อยสีลายๆน่ะ
มาทอของแม่ยายดอกพี่น้อง
หัวหน่อย
ของแม่ยายสิหลายกว่า จ้าอันเดียว เฮ็ดอัน
พี่น้อง
ซอยลวกให้เลยเฮ็ด
ตอนใหญ่ไปได้จืดนะ
ลวกก็จะมาช่วย
ตรงนี้เตรียมเลยนะ
ตอนใหญ่ไปแล้วนี่
อาจจะยังจะใส่
มันเหลียวไว้
ลงหมอรถใส่เลือดแป้งมันบ่
ใส่เลือดแป้ง
ลงหมอรถแล้ว
ใส่ตัวไหนฮะเอามาผิดทาง
เดี๋ยวได้พี่น้องเด้อ
หาก็ลงหมดแล้วเป็นไง
เพราะสิซอยใส่
มาซอยแน่
ของไฟของมันนะถึงอยากกินเนาะเป็ดข้างใน
พี่น้องแน่ หัวใจใส่นะที่ซอยใส่เนาะแล้วก็ไปขัว
โอ้ยให้เดินผ่านกล้องแน่เห็นว่า ตั้งใจอยู่ก็ยังมัน
นี่เขาสิซอยใส่นะพี่น้อง พี่น้อง ซอยเป็นทีเรียบร้อยแล้วคีบน้ำมะขัวเนาะให้สีมันสุกนะพี่น้อง ก็ใส่เป็งนัวเนาะเดี๋ยวสิเอาเป็งนัวลงมาใส่ เป็งนัวให้มันนัวเนาะพี่น้องเพิ่มความนัวแล้วก็ ยามันก็ยามันเค็มค่ะได้เพราะว่าเดือดก็ใส่น้ำปลาเลยเนาะ ใส่เป็งนัวเนาะ โอ้หัวโปกยังละเดือดนะ ขัวจนสุกแล้วพี่น้อง จนสุกนะ ขออภัยในเสียงเป็ด มันหอกกิ๊บกิ๊บรบกวนนะพี่น้อง เป็ดมันอย่าคันหลายเป็ดกับห่านกับไก่ห่วง มันเลยหอกให้เสียงรบกวนในคลิปนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเหตุอยู่เพื่อนเพื่อน
บ่เมื่อดอกพี่น้องเป็ด
ห่านเป็ดห่านเป็ดไก่ จนให้มันสุกค่ะกันพี่น้องเนี่ย หัวจะมันสุกพี่น้องในตอนใหญ่
สาวพี่เม็ดน่ะ
มันอยากแล้วไหวไหม
เป็นตานาแห้งเลย
สีเสียอยู่ว่ะเสียผู้เก่า ตอนใหญ่ปวดพี่น้อง
เสียคือเก่าแล้วอ่ะ
หัวจะมันสุกเนาะ นะ
เป็ด
เห็ดตอนใหญ่โพด
เลียดแป้งเป็ด
ตอนใหญ่โพดพี่น้องเอ้ยเสียสูเลยเนี่ย ว่าสวยตอนนี้หน่อยเนาะอันมันหนาสีมันนะแม่ ให้สีหนา หามันสู้ค่ะกันพี่น้อง แม่สูงด้วย สูงพี่น้องดูตัวเฟซนะ
พี่น้องมันเนี่ยเพิ่นเฮ็ดน่ะ สาวขี้เฮ็ด ตะแสะ
ตอนใหญ่นะ เดี๋ยวหนังออกจากใส่กระโตกแล้วพี่น้อง ตอนนี้ให้ยังไม่สามารถเห็นเลือด ตอนใหญ่
ซีมในเด้อพี่น้อง
สิพานเหรอ โอ้ผ่านแล้วเนาะตอบเอง
ผ่านผ่านไปผ่านมา
มีเรื่องต่อมาผ่านไปผ่านมา โอ้โอ้โอ้
เลือดแปลงบ่กามหรือว่าบ่พาเด้อบัดนี้เด้อ
ตอนเอาเหลืออันตี้หยัดมันจะไม่กะเก็บตัวหน่อย สีไงสีน้านะเหรอเลือดน้อยๆสีน้าๆน่ะเปรี้ยวมันจะจืดนะพี่น้อง
กามแต่ทันเฮ็ดนั่น
ไว้แน่ว่าอยู่หันละ
<laughs>
มาแล้วทั้งนี้ก็ท่าน ไว้แน่พี่น้อง ป้องตา
จะหอดขันได้เขาห้องอัน
ช่วงฉันเลยแหละเรื่องลงมา
ช่วงนั้นที่งอนะ
ได้ไม่ได้กินแหละ
พี่น้องตอนสีดอัน
อยู่ในกล่องมันอาจสีเจียนนี่เด้อพี่น้องเลยตัวจริงมันอาจสีอันเหล่ๆเนาะพี่น้องตกอันว่าจะไข่วะต้มน้ำ
เอาใส่ตู้ไว้ให้แน่
ไปใส่กับเหลือเนาะแล้วก็เทลงแล้วก็ให้มันกามแล้วก็เอาเครื่องนั้นใส่นะพี่น้อง
วางให้แน่
เด้อเพราะว่าฝนหนาแล้วเนาะพี่น้อง เป็นยังไงนะ แต่ว่าถ้าอยากเห็นเหลือร้ายเนาะ เกือบเลือดกะ พี่น้องเอาพักลงก่อน พักลงก่อนพี่น้องเอ้ย ให้มันอันกวมเสียงเป็ดเลย
เลย
ว่าถ้ามันยากแล้วนี่
เลย
เจือ พักหน่อยบ่
น้องเธอแดดเออนี่ไง
ใส่เลย
ไม่กินขาวแล้ว
ใส่หัวจิไข่เลยพี่น้องเอ้ยหัวจิไข่เลยพี่น้อง เพราะว่าเหลือทางหลังไม่อยากว่าเลย แต่หัวมันกะเนาะ พักบกะนี่
เสียกี่บ่อ่ะ
ล้ำดีเลยแหละ
จะใส่อยู่บ่ที่มันจะถือ
แสบแล้วเอาหมักถั่วดินลงแบบนี้
อันนี้เสียอ่อนเด้
ด้วยอ่อนน่ะ
อ่อน เห็นนี่มันพริกขาวก็มีเออตัวมีอยู่พริกขัว
เออพี่ปนมีเมื่ออาบ้านพี่ปนน่ะ
ไม่เอาแน่
พี่น้อง
เมื่อเนี่ยพวกพี่ปนเนื้อน่ะ
วางเอา
พี่น้องเอ้ย ผักมาเนาะ
เยอะจัก
พี่ปน
ตั้งพี่โฟนเลือดเหลือง
นี่ก็เงินในทุกอย่างอ่ะ
แต่กระแจน้ำมันด้วยเพียง
พี่น้อง ถ้ากระทำสำเร็จ <laughs> สำเร็จเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็บไดท้ายไล่ไปเลยด้วยพี่น้องพยายามที่กระซีแทงเลย กราบเลยเนาะ กราบนี่แหละ มาเด้อมาเด้อ ให้มันกลายเป็นได้กันลงมือเลยนะพี่น้องเนาะ พี่น้อง ย่อไปย่อมาจนเลือดขึ้นเนาะจนเป็นน้ำจนนิดแต่มันอันนี้แหละ ลงมือเลยเนาะ
หอมหอม
หมักพริก
ไม่ไหวเลยนะนี่ ไม่อยากอ่ะ
รับเรือ ว่า ถือว่าดังดงถือว่าดัง
นักลง
หมอปานไม่ได้กินพันเลยจ้ะ กินอยู่แต่ไม่กิน
เอาพี่น้อง ฝากมา มาให้มาถ่ายมาถ่ายพี่น้อง
สงสัยแสบแห้งจนเมีย เด้อพี่น้อง
เนี่ย
ฮะ
ตัวอยู่ปะ
เมาสองบ่พวก
มันมากเลยพวก ไม่อยากไม่กินหรอก ในดีมากล้างเลยนะ
เป็นข้าวเป็นบะปินี่ เส้นมาสุกกันหน้าคน
เรื่องพักอ่ะอ่ะ พักอะไร แฉะนะ ทั้งเฉย จ้าทำผิด
นั่นน่ะจับกล้องรวบจุนกินน่ะ
เอาเลยสักคิว สักคิว ปาดพี่น้องเอ้ย
อ่ะ
นี่แหละ
ตอนไงบอกเนาะ
เด็กบ้านๆเขากินนั่นนี่เนาะ <laughs> เด็กบ้านนอกเขากินนั่นนี่
เจ๊สวนเลย
บะพวง
โยหยอกไปโยมาสามหอบ <laughs> ไปปวงงานอยู่นี่มันเหมือด เพราะว่าหานหองเนาะหานมันหอง
จะถ่ายย้ายมากินอยู่พี่
มันนัวเลยมากินกับพี่เนาะ
มากินเฮือนอ่อนเนาะ พี่น้อง
กินสดๆเผือกกะเป๊ะ
ปีพี่น้อง โอ้ เลี้ยงง่ายกินหยังก็ได้เบิด FC ว่าบ่กล้าอยู่ไกลดอกยันตกตับ บ่พวงคำใหญ่ๆด้วย ตัก
มันยังเรื่องเอิดนะ พี่น้องตอนนี้ก็คือสีหอไปต่อเนาะอย่างน้อยหนึ่งเอาไปให้เพื่อนกินอยู่พุ่นเนาะแต่ว่าครีมสิจบครีมไว้สำนีเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ไม่ยังอ่อนเอาไปแหละเอาไปให้แม่ยายดีมแม่ยายดีมกินแต่ว่าครีมสิขอจบครีมไว้สำนีเนาะพี่น้อง ขอบใจแม่ยายคันกับแม่ยายจืดเด้อพี่น้องสิมาหอเป็ดตัวหนึ่งหาเห็ดเดือดแปลงเนาะจะเป็นกินหานเนาะสิไปกินหานต่อเด้อพี่น้องเบิ่งคลิปอยู่คลิปแม่จืดนี่ติ๊บเขา สำหรับคลิปนี้ก็แสบนะพี่น้อง <laughs> ก็สิพาไว้สำนีเด้อพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสบายดีฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อติ้งติ้งติ้ง